สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจอยนะคะ เอ่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่าแม่ค้ามีอะไรต้องทำเยอะมากต้องเตรียมของค่ะวันนี้ต้องเตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่คือจอยจะเปิดร้านนะคะ แต่วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารส่วนมากเนี่ยระบบของจอยที่ทำงานก็คือ จอยจะเตรียมหั่นเนื้อ หั่นไก่หั่นอะไรพวกนี้หั่นเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมัก หมักเครื่องปรุงหมักอะไรไว้ มันจะได้แบบว่า พอเราไปทำกับข้าวให้ลูกค้าทานเนี่ย มันจะได้แบบว่าเข้าเนื้อเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราต้อง เอ่อเราทำอ่ะเราทำด้วยใจเนาะเราต้องแบบว่าเราทำกินยังไงคืออร่อยยังไงเราก็ต้องทำให้ลูกค้ากินแบบนั้นไม่ใช่ว่า โอ๊ยฝรั่งเขาไม่รู้หรอกรสชาติไทย original มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ คือเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเนาะเอ่อมีเพื่อนๆหลายๆคน ถามเข้ามาเนาะว่าอยากให้ทำแบบว่าอยากให้ทำคลิปแบบเอ่อ เล่าประสบการณ์ว่าเปิดร้านก่อนจะเปิดร้านนะมีคนเยอะไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวจอยจะทำอีกคลิปนึงนะคะส่วนวันนี้จอยก็จะชวนมาทำแบบเอ่อ เตรียมอุปกรณ์หั่นผักหั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ไม่ใช่ผักก็คือจอยจะหั่นพรุ่งนี้วันพุธก่อนจะเปิดร้าน ก็คือพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของผักสดจอยก็ไม่อยากแบบว่ามาหั่นไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องหมักไงคะพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเนื้อพวกอะไรมันจำเป็นต้องหมักถ้าหมักค้างคืนยิ่งอร่อยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ อย่างที่บอกค่ะจอยทำงานคนเดียว เตรียมของคนเดียว ทุกอย่างทำทุกอย่างคนเดียวเราก็ต้องมี ระบบการจัดการที่ดีเนาะ วันนี้จอยก็จะมี หั่นเนื้อเนื้อของจอยก้อนหนึ่งก็จะประมาณห้ากิโลก็จะ หมักไว้ก็จะขายได้ประมาณสามวันน่าจะพอเนาะเนื้อห้ากิโลแล้วก็ ก็จะออกไปที่รถขายอาหารก็จะมีหั่นพวกไก่ไว้ทำไก่ ไก่ พวก แกงพะแนงไก่แล้วก็หั่นไว้ทำเป็น ไก่ชุบแป้งทอดขายดีมากเลยนะคะไก่ชุบแป้งทอดเนี่ยลูกค้าชอบกินแล้วก็จอยก็จะไป ผัดไส้ปอเปี๊ยะด้วยค่ะวันนี้ผัดไส้ปอเปี๊ยะสักสองหม้อ แต่วันนี้ก็อาจจะเอาปอเปี๊ยะมาห่อที่บ้านเพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวมาก สิบเจ็ด สิบแปด องศาติดลบค่ะ ก็ที่รถก็ ก็มีเครื่องทำความร้อนนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่จอยก็อยากไม่อยากจะแบบว่า เอ่อเราไม่ได้ทำงานเนาะเราก็อยากแบบว่ารีแลกซ์ทำนู่นทำนี่ให้มันแบบตัวอุ่นๆในบ้านอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวจะเอามา ก็ไม่แน่อาจจะนั่งพันที่ร้านก็ได้ ไม่อยากขนไปขนมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า รอดูก่อนว่าสถานการณ์หน้าร้านมันจะเป็นยังไง จอยก็จะทำซามูซ่าด้วยอาทิตย์ที่แล้วซามูซ่าขายดีมากมันเป็นเอ่อ เหมือนกับคนที่นี่เขาก็เคยกินที่อื่นมาก่อนแต่ว่าเขาไม่เคยกินของจอยเนาะพอเขามาลองเขาก็บอกว่าเออจอยอร่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ยจอยก็เออดีใจว่าลูกค้าชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะจอยก็จะมีก็จะก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำ ทำเมนูนี้อยู่ในร้านก็จะทำไปเรื่อยๆมันจะมีมันจะได้แบบว่ามี เมนูให้ลูกค้าเลือกเยอะๆเนาะจอยทำคนเดียวเนี่ยอาหารแต่ละอย่างแต่ละวันเนี่ยจะทำประมาณ โอ้ยหลายอย่างมากเลยนะคะมีหลายเมนูมาก เมนูที่เอ่อเมนูยอดฮิตก็คือปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะคือเมนูยอดฮิตนะคะแล้วก็ไก่ทอดไก่ชุบแป้งทอดก็ขายพร้อมกับข้าวกับสลัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อ กุ้งชุบแป้งทอดก็ขายดีค่ะ แล้วก็ เนื้อผัดน้ำมันหอย ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไก่พะแนง ส่วนมากจะเป็นเมนูไก่ไก่ไก่นะคะเพราะว่าคนที่นี่ที่แถวแถวบ้านจอยอยู่เขาไม่ค่อยชอบกินหมูกันค่ะ ก็ ก็จะทำพวกอาหารเป็นไก่ไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ส่วนอาส่วนเมนู ที่เพิ่มขึ้นมาก็มีซามูซ่านะคะแล้วก็เกี๊ยวทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีหลายอย่างค่ะ บางคนบอกว่าโอ้ยทำคนเดียวมีเมนูตั้งเยอะแยะนู่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าทำไมเธอไม่ทำนู่นทำไมเธอไม่ทำนี่ แต่เขาไม่เข้าใจว่าหน้างานของจอยเนี่ยจอยทำงานคนเดียวเนี่ยมัน หน้างานมันบางทีมันมันยากที่จะทำให้คนอื่นที่อยากกินนู่นอยากกินนี่ที่จะอยากจะทำให้เขาได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่า หน้างานของจอยเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า ทำไว้แล้วก็ค่อยตักให้เขา เหมือนกับ ไม่ใช่อาหารตามสั่งค่ะคือแบบเหมือนอาหารข้าวแกงอะค่ะคือทำไว้เลยลูกค้ามาสั่งก็คือตักใส่ถุงตักใส่กล่องให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านของจอยเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าร้านอาหารตามสั่งคือใครโทรมา เออเออเนี่ยฉันอยากกินอันนู้นอันนี้นะจอยไม่ได้แบบว่ารับออเดอร์แบบนั้นนะคะก็คือจอยจอยแบบว่าให้คนเขามาซื้อหน้าร้านเลยคือใครอยากกินอะไรก็มาสั่งแล้วก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องรอนาน คือถ้าเกิดว่าอันไหนหมดก็คือหมดเขาก็จะเลือกเมนูใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละถ้าเขาวันนี้เขาอยากกิน เอ่อสมมุติว่าเขาอยากกินเอ่อ ไก่ พะแนงไก่อะไรอย่างเงี้ยกับราดข้าว เขาอยากกินแต่ว่าเมนูนั้นอะจอยขายไปหมดแล้วคือมันหมดจอยไม่มานั่งทำให้เขาอีกนะคะถ้าเกิดเขาไม่กินไม่กินอาหารอย่างอื่นเขาก็จะกลับบ้านไปไปหาอย่างอื่นเขากินแต่ว่าถ้าเขาอยากกินจริงๆเขาก็ เลือกเมนูอื่นไปเพราะว่าเมนูที่เขาจะกินตั้งใจจะกินอ่ะมันหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แบบว่ามา มาบังคับให้เราเออเธอต้องทำให้เราเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยถึงบังคับจอยก็ไม่ทำเพราะว่ามันหมดแล้วจอยก็คือหมดอะไรเงี้ย จอยจะมีนโยบายกับ เอ่อทำกับตัวเองแบบนี้ถ้าเกิดอย่างนั้น ถ้าเกิดแบบนั้นอ่ะมันจะ <coughs> เขาเรียกอะไรมันจะรวนเพราะว่าเราทำงานคนเดียวเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ <coughs> ถามว่าทำงานคนเดียวลำบากไหม ก็ลำบากค่ะลำบากเอ่อ ลำบากคือ ตอนแรกๆค่ะปีแรกจอยบอกเลยจอยจัดระบบไม่เป็นจอยไม่รู้จะทำอะไรก่อน ไม่รู้จะ ตั้งตรงไหนก่อนเอาอันไหนก่อนเอาอันไหนหลังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามายืนเต็มเลยค่ะบางคนก็รอไม่ไหวก็เดินออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ เอ่อทอดไก่ไม่ให้เขาไม่สุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเรารีบอะเรารีบเราไม่รู้ว่าเออ เอ่อไก่ทอดขนาดไหนมันถึงจะสุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลับมาบอกเราเขาแต่ดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าที่นี่บอกประมาณว่าเขาไม่ว่าเราเขาไม่ด่าเราเขาไม่บอกว่าโอ๊ยทำไมเธอทำชุ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ว่าเราอย่างนั้นค่ะคือเขามากลับมาบอกเราอีกวันหนึ่งก็คือบอกว่า ไก่เธอไม่สุกนะจอยเธอต้องทอดให้นานกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดดีๆกับเราค่ะเขาอธิบายให้เราฟังว่าเออเธอต้องปรับปรุงอย่างนี้อย่างนี้นะคำติของลูกค้ามาปรับปรุงกับตัวเราว่าเออเราต้องทำยังไงเราต้องจัดระบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะเพราะว่า เอ่อการทำงานคนเดียวอ่ะมันไม่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะจอยชอบอย่างหนึ่งการทำงานคนเดียวคือ เราไม่ได้มีใครที่จะมาแบบว่าออกคำสั่งเราเราจะไปออกคำสั่งคนอื่นเพราะจอยไม่ชอบออกคำสั่งคนอื่นเพราะว่าจอยเป็นคนหน้าแบบนี้ค่ะทุกคน คือถ้าเกิดออกคำสั่งหรือว่า หรือว่าพูดเยอะไปอะไรเงี้ยหน้าจอยเป็นคนแบบเหมือนหน้าดุอ่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าอุ๊ยทำไมเคร่งเครียดจังอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ย จอยก็จะเป็นประมาณว่าชอบทำงานคนเดียวมากกว่าคือมันไม่เกะกะค่ะทุกคนจะเดินไปไหนจะวิ่งยังไงเราก็สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วอีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งรถที่จอยขายของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากคือถ้าถ้าสองคนจอยเคยแบบว่า ตั้งแต่จอยเปิดร้านมาเนี่ยห้าปีเข้าปีที่หก จอยเคยไปขายใน เอารถไปช่วงหน้าร้อนเนาะไปขายในเอ่อในงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่เมืองที่จอยอยู่ จอยก็จะมีเอ่อเพื่อนๆที่จะมาช่วยทำงานประมาณ สี่ห้า คน อยู่ในนั้นก็จะแบบว่ามันจะก็จะโอ้โห ก็จะชุลมุนกันหน่อยนึงแต่ว่าเราทำงานเป็นระบบเนาะเราทำงานเรารู้กันว่าเออเราต้องทำแบบไหนใครทำอะไรใครเรารู้หน้าที่กันมันเลยแบบแบบไม่ยุ่งยากเนาะแต่ถ้าไม่ถูกขากันอะถ้าเกิดทำงานไม่ถูกขากันอย่าง เอ่อไม่รู้ว่า ทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะชนกันหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า ถ้าเกิดจอยเปิดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ ก็จะแบบ เนี่ยค่ะก็จะ สะดวกสบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดอย่างเดียวนะคะไม่ให้แบบว่าไม่ได้ให้ให้ดูนะว่าการทำงานยังไงจอยก็จะแค่มาบอกว่าเออวันนี้จอยทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าเออเราทำงาน เอ่อ การทำงานอยู่ต่างแดนทำคนเดียวเปิดเปิดร้านคนเดียวทำคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แต่บางคนก็ถามว่าทำไมแฟนฝรั่งไม่ช่วยเหรออะไรเงี้ย แฟนจอยอ่ะ จอยบอกตรงๆว่าถ้าเกิดไม่มีจอยไม่มีแฟนอ่ะจอยจอยไม่มีวันนี้ค่ะจอยไม่มีจอยไม่มีแบบว่าจะมายืนเป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของเอ่อ เอ่อร้านขายอาหารแบบเล็กๆอย่างนี้ได้เพราะว่า แฟนจอยเป็นคนแบบ เอ่อทำเอกสารทำนู่นทำนี่เรื่องสั่งคงสั่งของแล้วก็ ไปรับคงรับของแกเป็นหน้าที่ของแกหมดทุกอย่างแล้วก็ จอยจะเป็นคนทำงานหน้าร้านจะเป็นคนเตรียมของ นู่นนี่นั่นขายของเตรียมของทำงานคนเดียวแต่ว่าแฟนจอยจะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะ ก็ให้คนให้เพื่อนๆเข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ช่วยเขาก็มีงานประจำของเขานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ก็มีคนเบื้องหลังก็จะมีคุณลุงกับพี่แฟรงค์ที่ที่ช่วยจอยอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ เอ่อน้องโซเฟียเขาก็อย่างว่าเขายังเด็กอยู่เขาก็ไม่ได้แบบว่ามานั่งช่วยอะไรเรามากมายเนาะ แต่แรกๆตอนที่จอยเปิดร้านใหม่ๆน้องช่วยนะคะน้องช่วยพันปอบเปี๊ยะบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอน้องโตขึ้นน้องก็จะติดเพื่อนเรียนหนักขึ้นอะไรเงี้ยจอยก็แบบไม่อยากให้น้องเขาทำก็เดี๋ยวสัก ให้เขาเรียนรู้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ถ้าเกิดเขาอยากได้เงินเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องมาช่วยแม่อยู่ดีเนาะเพราะแม่มีงานให้ทำอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครเนาะ ถ้าเกิดเขาชอบนะ ส่วนคลิปที่เอ่อถ้าคลิปถ้าใครอยากเอ่อทำไส้ปอเปี๊ยะหรือว่าพันปอเปี๊ยะแบบไหนวิธีพันปอเปี๊ยะวิธีห่อปอเปี๊ยะวิธีผัดไส้ปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยจอยก็มีคลิปคลิปมีคลิปให้ดูนะคะลองกดเข้าไปดูเลยค่ะจอยช่องเอ่อของจอยค่ะก็เข้าไปดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนั่นแหละค่ะก็ เนี่ยค่ะวันนี้จะก็มาเล่าประสบการณ์เล่า ว่า เผื่อจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้อะมัน มันก็สำหรับจอยนะจอยคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ ไม่ได้ง่ายอย่างที่ ทุกๆคนอย่างที่หลายๆคนอยากทำอยากเป็นถ้าเกิด ถ้าจอยบอกตามตรงเลยนะจอยบอกจริงๆเลยนะสำหรับจอยนะจอยคิดว่าถ้าเกิดใครไม่อดทนจริงไม่ไม่เก่งจริงอะ จอยไม่ได้ว่าตัวตัวเองเก่งนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้ชมตัวเองว่าตัวเองเก่งแต่ว่าจอยหมายถึงว่า ถ้าเกิดใครไม่สตรองหรือว่าไม่เก่งจริงอะ มายืนตรงจุดนี้ทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ นั่นเลยค่ะก็อยากให้เพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดใครอยาก อยากทำอยาก อยากเริ่มต้นทำ ก็ จอยอาจจะพูดไม่เก่งนะคะอธิบายไม่เก่งแต่ว่า จอยคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะว่าจอยหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครอยากให้จอยทำคลิปแบบไหนเล่าประสบการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวจอยจะมาตอบคำถามหรือว่าจะ อะไร ทำ คลิปแบบไหนให้ดูต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จอยก็ขอตัวไปเตรียมของก่อนนะคะเอาไว้เจอ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ